สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเซลล์กอล์ฟอีกแล้วนะครับที่บริษัทสุธรมอเตอร์นะครับสาขาศรีนครินทร์นะครับวันนี้นะครับด้านหลังของกอล์ฟนะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งเปิดตัวนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบรถให้กับลูกค้าแล้วนะครับมีพร้อมส่งมอบทุกคันทุกสีเลยนะครับด้านหลังกอล์ฟนี่เองนะครับก็จะเป็น Mitsubishi Xpander Cross ไมล์ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคันนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมีของแต่งของแถมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวกอล์ฟจะพาไปดูเลยนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ก๊อฟแล้วก็ไม่พลาดคลิปที่ก๊อฟรีวิวต่อไปด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก๊อฟพาไปดูเลยนะครับว่าคันนี้น่าสนใจยังไงตกแต่งอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ และตอนนี้ก๊อฟก็อยู่ที่หน้าหน้ารถของ Mitsubishi Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ คันนี้จะเป็นสีใหม่นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ราคารถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวนะครับบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีสีพิเศษอีกนะครับ เขียวหลังคาดำนะครับ แล้วก็ขาวหลังคาดำบวกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของกระจกตัวนี้ก็ติดฟิล์มนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเองได้เลยนะครับ ตัวฟิล์มนะครับก็กันแดดกัน ยู วี ได้ดีมากๆเลยนะครับรับประกัน เจ็ด ปีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงของด้านหน้ารถนะครับก็ติดตัวโลโก้นะครับที่เป็นอะคริลิกนะครับสีดำแบบนี้นะนี่คำว่า Xpander Cross นะครับตัดกับตัวรถมากๆเลยสวยงามครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขานะครับออกแบบใหม่นะครับเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะ แล้วก็เป็นทรงขนาดใหญ่นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะ ดูรถมีมิติแล้วก็ดูรถแข็งแกร่งมากๆนะครับตัวนี้นะครับในส่วนของไฟ Crystal Light แอล อี ดี ตัวนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนเป็นไฟ Daytime แล้วนะครับเวลาสตาร์ทรถนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดให้เราตลอดเวลานะครับอ่าแล้วก็ถัดมาครับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้นะครับก็ยาวไปสุดเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยความหรูหราด้วยคิ้วตัว C ตัวนี้นะครับที่เป็นแบบโครเมียมนะอ่าแล้วก็ถัดมาในส่วนของไฟหน้าไฟหน้านะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับนี่นะครับเหมือนตัวนอกเลยนะสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้ก๊อฟก็เปิดไฟให้พี่ๆได้ดูเลยนะครับเป็นทรง T-shape นะสวยงามเลยนะครับในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับกันชนด้านหน้าของเขานะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับมีขนาดใหญ่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะทำให้รถของเรานะครับดูออกมานะครับดูสวยงามมากๆแล้วก็ดูแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับดูแก่งมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยไฟตัดหมอกนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้นะครับออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับดูหรูหราด้วยนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะครับว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ มาในส่วนของด้านข้างนะครับคันนี้นะครับล้อแม็กอลลอยแบบใหม่แล้วนะตัวนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็น two-tone นะครับตัดด้วยโครเมียมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับสวยงามมากๆเลยนะครับอ่ารัดด้วยยาง Bridgestone นะคันนี้นะครับก็ตัวยางก็ดีมากๆนะครับเวลาขับขี่ก็นุ่มนวลขึ้นนะครับแล้วก็ตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับแบบใหม่นะตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะครับก็จะ slim ขึ้นบางขึ้นนะครับก็ให้ตัดรับกับตัวล้อนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ครับจะตัดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะตั้งแต่กันชนด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็ยาวมาถึงตัวคิ้วซุ้มล้อตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีกาบข้างด้วยนะครับตัวนี้นะครับกาบข้างของเขานะครับก็จะตัดด้วยสีโครเมียมตัวนี้นะครับนี่นะครับดำตัดโครเมียมนะดูหรูหรามากๆเลยนะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวหูกระจกนะครับก็มีไฟเลี้ยวนะครับที่เป็นแบบไฟ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับตัวหูกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับเวลาเราล็อกรถนะครับหูกระจกก็จะพับเหมือนเดิมนะครับดีมากๆนะครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมมานะครับก็จะมีกันสาดนะครับสี่ชิ้นนะครับตัวนี้อ่าแล้วก็มือเปิดประตูนะครับก็ติดตัวเบ้ามือกันรอยนะครับที่เป็นแบบ Kevlar ปีกนกแบบนี้นะถัดมานะครับในส่วนของราวหลังคานะครับตัวนี้นะครับ Xpander Cross นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับที่เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับเป็นสีดำเงานะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัดกับตัวรถมากๆนะครับตัวนี้นะครับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับก็ยาวมาถึงด้านหลังเลยนะครับแล้วก็ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับไปถึงด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับว่าสวยงามแค่ไหนไปดูกันเลยครับ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับด้านหลังนะครับออกแบบใหม่นะตัวไฟนะครับก็เป็นทรง T-shape นะครับเป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับก็ให้แสงสว่างชัดเจนด้วยนะครับเวลามีรถตามหลังมานะครับในเวลากลางคืนนะครับไฟตัวนี้นะครับก็ส่งแสงสว่าง ให้รถด้านหลังได้เห็นเราได้ชัดเจนนะครับก็ทำให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มาพร้อมไฟเบรกตรงที่สามนะแล้วก็ที่ฉีดน้ำล้างกระจกด้านหลังนะครับอ่าแล้วก็เสาอากาศก็เป็นแบบ shark fin นะครับเหมือนเดิมนะครับถัดมาในส่วนของกล้องมองภาพด้านหลังก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับตัวกล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับมาพร้อมเส้นกะระยะนะครับเวลาพี่พี่ถอยจอดนะแล้วก็ที่เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์สองจุดนะอันนี้ก็ติดให้สองจุดพอนะครับเจาะซ้ายและขวานะครับตัวนี้นะครับและในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับอันนี้จะเป็นเดิมๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ายังไม่มีชุดแต่งของรุ่นนี้เข้ามานะครับต้องบอกว่าเดิมๆก็หล่อแล้วนะครับตัวนี้นะครับดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับดูงานของเขาแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับตัวกันชนนะครับที่ยาวมาจากคิ้วซุ้มล้อนะครับเขาจะปิดตัวนี้ไปเลยนะครับหนาๆเลยนะครับอันนี้เขาก็จะเว้นนะครับให้ดูมีลูกเล่นขึ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะตัดเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับดูเหมือนเหล็กนะครับตัวนี้นะครับดูแบบว่ารถของเรานะครับแข็งแรงมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายนะครับคันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะอ่าลูกค้าเลือกเป็นอัปเกรดอย่างอื่นแทนนะครับตัวฝาท้ายนะครับก็เปิดง่ายครับตัวนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีถาดท้ายนะครับที่ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไว้วางของนะครับเวลาลูกค้าจ่ายตลาดนะครับวางของคาวของเปียกได้เลยนะครับแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดใหม่ได้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พาไปดูภายในกันต่อนะครับว่าคันนี้นะครับก็อัปเกรดฟังก์ชันอะไรให้บ้างนะครับไปดูอะไรครับ มาในส่วนของภายในกันต่อเลยนะครับเปิดประตูมานะครับก็จะเจอกับ scuff plate กันรอยสองชั้นนะอันนี้ติดให้ทั้งสี่บานประตูเลยนะครับดีมากๆนะครับเวลาพี่ๆนะครับเดินขึ้นรถนะครับก็ป้องกันไม่ให้รอยเท้าเรานะครับไปโดน body เราเป็นรอยได้นะครับดีมากๆสวยงามด้วยนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาครับในส่วนของด้านพวงมาลัยนะครับแบบใหม่นะครับตัวนี้นะครับได้ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่างปาเจโร่เลยนะครับมาพร้อม multifunction นะครับต่างๆครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Audio นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ขวามือก็จะเป็นแบบ Cruise Control นะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับก็พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะเบามากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับรุ่นนี้นะครับเปลี่ยนหน้าจอเรือนไมล์แล้วนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาดหน้าจอนะครับแปดนิ้วนะครับสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ถึงสามรูปแบบเลยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับตัวไมล์ดิจิตอลแบบนี้นะครับนี่นะครับแล้วก็ระบบนะครับของไฟหน้านะครับก็เป็นแบบ auto แล้วนะครับตั้ง auto ได้เลยนะครับดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็ที่อัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะเป็นจอนะครับก็อัปเกรดนะครับให้เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับก็รองรับ YouTube Netflix นะครับลูกค้าก็สามารถเชื่อมต่อ Hotspot มือถือของเราได้เลยนะครับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับเชื่อมต่อก็ง่ายนิดเดียวนะครับเอานิ้วลากลงมานะครับแล้วก็จิ้มไปที่ Wi-Fi นะครับแล้วก็ใส่รหัสนะครับแค่นี้นะครับก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับเอาไว้ดูหนังนะครับมาพร้อมจอเพดานขนาด สิบสอง นิ้วนะอันนี้นะครับกำลังดีนะครับพอดีกับช่องแอร์เลยนะครับก็ไว้ให้คุณหนูๆนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะครับของเรานะครับได้ดูหนังเพลิดเพลินไปกับเราได้เลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญครับตัวนี้ครับรุ่นใหม่นะครับมาพร้อมกระจกมองหลังนะครับตัดแสงออโต้ด้วยนะครับนี่ดีมากๆนะครับเวลามี รถด้านหลังนะครับ เปิดไฟส่องเข้ามานะครับ ตัวกระจกตัวนี้นะครับ ก็จะตัดแสงไม่ให้รบกวนสายตาของเราด้วยนะครับอ่าถัดมาครับในส่วนนี้เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัว Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C เลยนะครับ ก็เอาไว้ให้ชาร์จแบตมือถืออย่างรวดเร็วนะครับ ก็รองรับโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ มี Type C มาให้นะครับตัวนี้นะครับ ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็ยังเป็น ซี วี ที นะครับเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมเบรกมือไฟฟ้าและเบรกออโต้โฮนะครับครบครันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ soft touch นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นสาย piano black แบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านข้างประตูก็เหมือนกันนะครับ เป็นแบบ soft touch นะครับ สีกรมท่านั่นเองนะครับ ดูสวยงามมากๆนะครับ ที่วางแขนก็มีให้นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อม U-Box นะครับที่ไว้ใส่ของได้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับน่าจับจองน่าซื้อมากๆเลยนะครับ หากพี่ๆนะครับดูอยู่นะครับ มองหารถนะครับ Xpander นะครับรถเจ็ดที่นั่งรถอเนกประสงค์นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับรถครอบครัวเลยนะครับ ก็หากสนใจก็สามารถติดต่อหากอล์ฟได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ถูกใจกันใช่ไหมครับ กับ Xpander Cross ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ก๊อฟรีวิวให้พี่ ๆ ได้ดูกันนะครับ ต้องบอกว่ามีครบทุกสีนะครับ มีพร้อมส่งมอบหมดเลยนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจของพี่ ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าพี่ ๆ นะครับถูกใจนะครับอาอยากสอบถามรายละเอียดนะครับ การออกรถนะครับ สอบถามโปรโมชั่นนะครับก๊อฟก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ สามารถโทรหาก๊อฟนะครับโดยตรงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับ หรือต้องการใบเสนอราคานะครับ พี่ๆนะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับมาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับ ไลน์แอดนะครับพิมพ์แอดนำหน้านะครับตามด้วย gob เจ็ดแปดเก้า นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่พี่ก็สามารถ add ไลน์มาขอใบเสนอราคากับก๊อฟได้เลยนะครับก๊อฟยินดีทำโปรโมชั่นนะครับให้พี่ได้ดูได้เลือกได้ไว้ตัดสินใจได้เลยนะครับแล้วก็มีบริการนะครับส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็หมดห่วงหมดกังวลเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลจากโชว์รูมก๊อฟนะก็มีบริการส่งให้เลยนะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.